เมื่อไหร่ก็ตามที่ OPEC Plus เนี่ยกลับขึ้นมาเพิ่มกำลังการผลิต หรือแตกคอกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
อืม
ราคาน้ำมันก็พร้อมที่จะ collapse ลง ราคาแก๊สตรงนี้เนี่ยจะทำให้ earning ของสผเนี่ย ขึ้น ถ้าราคาน้ำมันยืน
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็น 70% ของ volume ที่สผขาย
ขอขยับขึ้นมาเป็นน้ำมันต้นน้ำครับสำรวจและผลิตน้ำมันเป็นใครไปไม่ได้ครับเพราะหาคู่เทียบลำบากเลยมีคู่เทียบไหมครับคุณปุ๊ครับ
คือมีก็อยู่ต่างประเทศหมดครับ <laughs> ประเทศไทยไม่มี
นะ PTTEP เดี๋ยวสักครู่นะฮะ PTTEP นะครับปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับก่อนอื่นครับคุณปุ๊ราคาน้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ราคาสผ.ทำไมไม่ขึ้นตาม ช่วยเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนได้ไหมครับคุณปุ๊ครับ
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมก็ question เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ตอบตามทฤษฎีเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ในแง่ของ ราคาน้ำมันตอนนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเพราะ man made หรือพูดง่ายๆก็คือคนทำให้มันขึ้น นะครับ
ยังไงครับ
แล้วถามว่าคนไหนที่ทำให้มันขึ้น ก็คือ OPEC Plus
ครับ อืม
นะครับ OPEC Plus เนี่ยลดกำลังการผลิตรวมกันลงมาเนี่ยประมาณสัก6ล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับ
ถามว่าลดลงมาเนี่ย แล้วมันขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้เพราะว่า spare capacity มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็เลยค่อนข้าง question ว่า ราคาน้ำมันตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตามพื้นฐาน
อืม
นะครับว่า
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ OPEC Plus เนี่ยกลับขึ้นมาเพิ่มกำลังการผลิต หรือแตกคอกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
อืม
ราคาน้ำมันก็พร้อมที่จะ collapse ลง นะครับ
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะ reflect นะครับ
ครับ
ในแง่ของ valuation ที่มันเป็น long term นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน
ครับ
reflect เท่ากับราคาน้ำมันแถวๆประมาณสัก60 60 65 เท่านั้นเองนะครับราคาหุ้นแถวๆ120เนี่ยครับ
ครับ อืมอ๋อเดี๋ยวคุณปุ๊ให้ความสำคัญว่า ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ขึ้นรอบเนี้ยเหมือนขึ้นเทียม
ใช่ครับ
เหมือนขึ้นเทียมไม่ได้เกิดจาก demand ที่แท้จริงว่าโอ้โหเศรษฐกิจโลกฟื้นความต้องการใช้น้ำมันเยอะๆเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นมันเป็นเพราะ OPEC Plus ถ้าเขามีการเปลี่ยนท่าทีเมื่อไหร่ราคาน้ำมันก็พร้อมจะลง
ใช่ครับ
นะมันก็เลยทำให้ราคานะหุ้นของสผ.รอบนี้ไม่ได้ขึ้นตามราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังทรงตัวในระดับสูงด้วย นะอันนี้คือเหตุผลหลักนะครับ ตัวสผ.ครับนะถือว่าเป็นพลังงานต้นน้ำนะแต่ว่านอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยเรื่องราคาน้ำมันขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วเนี่ย อะไรคือ point หลักที่หลักทรัพย์กสิกรไทยอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยดูลึกลงไปสำหรับตัวสผ.มีตรงไหนบ้างครับคุณปุ๊ครับ
คือหลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเราก็อยากให้ดูในเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยแหละเพราะว่า
ครับ
ทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาหุ้นมันยังไม่ตอบสนองสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวในเรื่อง
ครับ
ของว่าราคาน้ำมันอาจจะ correct ได้นะครับในช่วงสั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยืนสูงๆนานๆแล้วสมมุติว่าข้ามไปปีหน้าเนี่ยราคาน้ำมันยังอยู่60กว่า65 70อยู่แถวๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาแก๊สในบ้านเราอ่ะซึ่งแหลกราคาน้ำมัน6-12เดือนเนี่ย
อืม
มันจะเปลี่ยนกลายเป็นขาขึ้น
อืม
นะครับ
ก็ดีสิครับ
ตอนนี้ ใช่ครับก็ดีไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาแก๊สไม่ได้เป็นราคาที่ใครมา manipulate นะครับแต่ว่ามันเป็นราคาที่เป็น formula link ติดกับราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาแก๊สตรงนี้เนี่ยจะทำให้ earning ของสผ.เนี่ย ขึ้น ถ้าราคาน้ำมันยืน
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็น 70% ของ volume ที่สผ.ขาย
คุณปุ๊ครับขอความรู้ระหว่างบรรทัดสผ.เนี่ยผลิตแก๊สหรือผลิตน้ำมันได้มากกว่ากันแล้วมีรายได้จากฝั่งแก๊สหรือน้ำมันมากกว่ากันครับคุณปุ๊ครับ
ผลิตแก๊ส 70% นะครับเป็นในเชิง volume ก่อนนะครับผลิตแก๊ส 70% ผลิตน้ำมัน
ครับ
30% นะครับ
อ่า
แต่รายได้เนี่ยครึ่งๆเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยสูงกว่าราคาแก๊ส
อืม ครับ
นะครับ
นะ ผลิตแก๊ส70น้ำมัน30แต่รายได้เนี่ย50-50ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าถามว่ากำไรฝั่งไหนมากกว่ากันน้ำมันกำไรมากกว่าใช่ไหม
น้ำมันมาจิ้นดีกว่าครับ
ครับ นะ ดังนั้นนะครับย้อนกลับมาครับในเมื่อมองว่าต่อไป นะราคาแก๊สก็จะขึ้นตามราคาน้ำมัน แล้วนะรายได้เขาครึ่งหนึ่งก็มาจากแก๊สด้วยนะครับ คำแนะนำ paper อย่างเป็นทางการของหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของปตท.สผ.ครับ
ก็ยังเป็นซื้อครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าราคาน้ำมันยืนอยู่อย่างเงี้ยหุ้นมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องขึ้นครับ
ครับ นี่นะหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อปตท.สผ.แล้วให้เป้าพื้นฐานไว้เท่าไหร่ครับ
กลางปีหน้า142บาทครับ
เป็นราคาเป้าหมายกลางปีหน้าสังเกตนะครับแทบทุกตัวที่คุยกันในวันนี้คุณปุ๊อ่ะขยับราคาเป้าหมายเชิงพื้นฐานไปกลางปีหน้าหมายถึงอีก12เดือนข้างหน้านับจากนี้ไปแทบทั้งนั้นเลยนะครับจะอยู่ที่142บาทแก็บประมาณ22บาทจากราคาปิดวันนี้ครับ ถ้าพูดถึงเป้าอีก12เดือนข้างหน้าถ้าจะซื้อสผ.ต้องรอย่อเยอะไหมต้องรอย่อเยอะขนาดไหนครับคุณปุ๊
คือจริงๆด้วยราคาน้ำมันขนาดนี้มันไม่ต้องย่อแล้วครับ
ครับ
มันย่ออยู่ในตัวแล้วครับ
ไม่ต้องต่อเยอะเหรอครับคุณปุ๊
ครับครับก็ดูเทคนิคอะครับในแนวรับต่างๆก็ค่อยๆทยอยซื้อไปแต่ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
ครับ
นักลงทุนเห็นงบ นะครับที่เป็น core earning จริงๆของเขานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันจะ
ครับ
re-rate เองเพราะว่า ในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมานะครับ ตัวราคาแก๊สเนี่ยมันก็
ครับ
ตอนนี้มันยังแฟลตยาวตอนนี้เรารู้ราคาแก๊สจนถึงปลายปีเรียบร้อยเลยมันยังแฟลตอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ในแง่ของ
ครับ
average selling price อ่ะมันจะขึ้นตามราคาน้ำมันแต่ว่าด้วย volume ที่มันแค่ 30% เนี่ยมันฉุดไม่ค่อยขึ้นครับ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาแก๊สมันขึ้นเนี่ย 70% เวลามันดึงเนี่ยมันดึงพรวดเลยครับ
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นปีหน้าครับ
นะ ครับแนะนำซื้อสผ.นะครับเป้ากลางปีหน้า142บาทสำหรับสผ.นะครับ